สวัสดีครับ แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมกรังปรีย์น้อย ศิษย์อ๊อดพิบูลครับ
กรังปรีย์น้อยศิษย์อ๊อดพิบูลนะครับ วันนี้มาทำการแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นศึกมวยมัน สนั่นเมืองนะครับ บวกพอหลักบุญนะค่ำคืนนี้วันนี้เจอกับคู่ชก
เพชร25ครับ
เพชร25นะครับเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ไปละการฟิตซ้อมเราซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัด
อุบลครับ
อุบลราชธานีซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
เดี๋ยว3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ก็21 วันนะครับ พอๆกันนะโอ้รูปร่างเราสูงกว่าเขาแน่นอนนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่เท่าไหร่
49ครับ
49 วันนี้ชกในพิกัด
102
102 ปอนด์ก็ประมาณ 46 โลนะครับการฟิตซ้อมมา 3 อาทิตย์คู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นไง
ครับดีครับ
ดีนะตัวใหญ่ๆมีใครช่วยปล้ำอ่ะ
ครับก็ ช่วย
มีใครมั่งมีใครมั่งมีใครมั่ง
พี่น้องช่วยกันครับ พวก
มีพี่เพชรมรกตมาช่วยไหม
ก็เทรนให้ครับ
มา train ให้ใช่ไหม
เทรนให้
นะครับวันนี้ฝาก FC แฟนคลับค่ายหนึ่งชัยวัฒน์หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับ วันนี้เราถ่ายทอดคู่ที่2 True for You นะครับ ติดตามครับ